วันนี้เรามาทำเมนูปลาทับทิมผัดพริกแกง อร่อยมากๆค่ะ เอาปลาไปทอดก่อนแล้วมันจะกรอบกรอบกรอบ คลุกข้าวร้อนๆ อร่อยสุดยอดเลยค่ะ วันนี้เมนูเบิ้ลข้าวค่ะ สองชาม ฟังเสียงดูนะคะ วัตถุดิบมีปลาทับทิม พริกแกง ใบมะกรูด และพริกจินดาแดง เรามาหั่นพริกจินดาแดงเป็นเฉียงๆนะคะ เอาไว้ผัดเพิ่มสีสัน ใบมะกรูดฉีกเอาแต่ใบนะคะ แล้วก็มาซอยให้ละเอียดเลยค่ะ ใส่ใบมะกรูดเยอะๆจะได้หอมๆ เคล็ดลับปลาทอดกรอบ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  ใช้แป้งทอดกรอบสองช้อนโต๊ะ ถ้าปลาเยอะเราก็ใช้เยอะนะคะ เราคลุก เอาปลาลงไปคลุกกับแป้งบางๆค่ะ แล้วพักเอาไว้ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ วันนี้ใช้น้ำมันปาล์มทอดปลาจะได้กรอบๆ น้ำมันเริ่มร้อน เอาปลาลงไปทอดเลยค่ะ ทิ้งไว้จนปลาเซ็ตตัวเราถึงจะกลับด้านนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ พอปลาสุกเริ่มเหลืองนะคะ เราก็เร่งไฟแป๊บหนึ่ง แล้วก็เอาขึ้นค่ะ ผัดพริกแกงในน้ำมันให้หอมเลยค่ะ พอพริกแกงหอมแล้วเราใส่น้ำเปล่าลงไป พอขลุกขลิกนะคะ ผัดให้เข้ากัน ใส่น้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่พริกแดงจินดาหั่นเฉียง เอาปลาทอดลงไปคลุกเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ให้ทั่วๆ หอมมากๆเลยค่ะ พริกแกงเราหอมหอม ปลาก็กรอบกรอบ ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราเอาไปโรยข้างบนปลาค่ะ เสร็จแล้วจัดใส่จานเลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายนะคะ แนะนำเพื่อนๆค่ะ ทอดปลาแล้วก็เอามาผัดพริกแกง หวานๆเค็มๆ อร่อยมากๆ ทำก็ง่าย เมนูเบิ้ลข้าวค่ะ
ออกกำลังส่วนตัว
ทานข้าวสองจานเลยวันนี้กรอบอร่อยมากๆ